นักมวยหนุ่มลูกครึ่งเกาหลีฟิลิปปินส์ออกตามหาพ่อที่ไม่เคยเจอหน้ามาก่อน หวังจะขอเงินมาช่วยเหลือจุนเจือรักษาแม่ที่ป่วยติดเตียง ทว่ามีชายหล่อหน้าตาดีดูอันตรายมาคอยขัดขวางการเดินทางของเขา เรื่องราวของ The Childe เทพบุตรล่านรกจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับเทพบุตรล่านรกได้ติดตามมาโก้ฮาน นักมวยที่มีอดีตอันซับซ้อนเชื้อสายผสมที่มีพ่อเป็นเกาหลีใต้และมีแม่เป็นชาวฟิลิปปินส์ เขาอาศัยอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ ชกมวยใต้ดินหาเงินมาประทังชีวิต ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง และตามหาพ่อที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยตั้งแต่เกิด วันหนึ่งเขาได้รับงานผิดกฎหมาย แต่ก็ถูกหักหลัง ถูกลุมซ้อมจนต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล เมื่อออกมา ทนายความคนหนึ่งก็เข้ามาหาเขาโดยอ้างว่าเป็นตัวแทนของพ่อเขาที่มาจากเกาหลีใต้ ตามหาตัวเขาให้ไปจัดการเรื่องของมรดก ส่วนทางแม่ที่ป่วยติดเตียงนั้นก็จะมีเงินรักษาให้ มีคนมาดูแลระหว่างที่เขาไม่อยู่ ซึ่งเขาไม่ต้องห่วงอะไรเลย ระหว่างเดินทางบนเครื่องบินที่นั่งระดับ World Business Class มาโก้ก็พบกับชายคนหนึ่งมาดเนียบ แม้จะหน้าตาดี ขี้เล่น แต่ก็ไม่น่าไว้วางใจ แถมยังบอกกับเขาอีกว่า การที่เขาเดินทางไปเกาหลีใต้นั้น ก็เพื่อที่เขานั้นจะต้องตาย และเมื่อมาโก้เดินทางไปถึงเกาหลีใต้ มาโก้ก็ถูกมือสังหารนิรนาม ซุ่มโจมตีทันที ซึ่งก็เป็นคนคนเดียวกับที่เขาพบบนเครื่องบินนั่นเอง แต่ก็โชคดีที่มาโก้นั้นสามารถหนีรอดไปได้ ทั้งยังถูกกลุ่มอันตรายตามไล่ล่าอย่างไม่ลดละ ซึ่งเขาก็ไม่รอดถูกกลุ่มนี้จับตัว ซึ่งก็คือกลุ่มของฮันยีซา ทายาทผู้มั่งคั่ง ลูกต่างแม่ของมาโก้ ที่พยายามจะยึดทรัพย์สินสมบัติมากมายของพ่อมาเป็นของเขาเอง ซึ่งพ่อเขาก็นอนป่วยติดเตียงในบ้านหลังใหญ่เป็นผัก และมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจเท่านั้น และมาโก้ก็ได้พบว่าตัวเองนั้นติดอยู่กับพายุหมุนแห่งความบ้าคลั่งและความคาดเดาไม่ได้ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย มาโก้ถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงอันน่าตกตะลึง ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เขาคิดว่ารู้เกี่ยวกับอดีตและปัจจุบันของเขาเอง และเขาก็อยู่ในสายตาของนักล่ามืออาชีพหน้าสำอาง ที่ฝีไม้ลายมือฉมังที่คอยช่วยเหลือตลอดเวลา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ขอให้ทุกท่านติดตามรับชม The Childe ได้ทาง Netflix เลยนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้มีพากย์ไทยโดยทีมพันธมิตรเลยนะครับ เทพบุตรล่านรกก็เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญไล่ล่าฉบับเกาหลีใต้ ที่มันอัดแน่นไปด้วยความสนุก มีจังหวะให้ลุ้นให้ชวนสงสัยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ฉากแอคชั่นก็ถือว่ามันมาก โหดดิบเถื่อนเลือดสาดกันเต็มๆ โดยเฉพาะฉากที่พ่อหนุ่มเทพบุตรนักล่าหน้าหยก จัดการกับคู่อริแบบดิบๆ ที่เข้ามาทีละ10คน 20 คน เขาก็เอาอยู่นะครับ ขนาดมีปืนเนี่ยเป็น10กระบอกจ่อมายังเขา เขาก็ยังสามารถสู้ได้ซ้ำร้ายนะฮะ หลังจากการสู้ทุกคนเสร็จแล้ว หน้าเขาก็ยังหล่อเหมือนเดิม เส้นผมเนี่ยแทบไม่กระดิกเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ ยิ้มหวาน และถ้าหากใครเนี่ยสักคนที่จะไปสู้กับจอห์นวิกได้ หรือไปสู้กับโรเบิร์ตแมคคอยใน The Equalizer มัจจุราชไร้เงาได้นะครับ พี่คนนี้รับรองว่าสู้ได้และเอาอยู่อย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็เป็นอันว่านะฉากแอคชั่นในเรื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน โดยเฉพาะฉากในบ้านของท่านประธานช่วงท้ายเรื่องด้วยแล้วนะครับ บอกเลยว่าเละเทะไม่มีชิ้นดีเลยครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่เขาเนี่ยเล่าค่อนข้างดี เราเลยสามารถติดตามเนื้อเรื่องไปได้ด้วยดีครับ เลยทำให้รู้ว่าไอ้ครอบครัวมหาเศรษฐีเกาหลีใต้คนเนี้ยมันโคตรจะอลเวงและบ้าคลั่งขนาดไหนนะฮะ หรือต้องการอะไรจากมาโก้เนี่ยขนาดที่ระดมสรรพกำลังพลิกแผ่นดินหาเลยนะครับ และก็ตอนจบเนี่ยสะใจดีนะครับ ตอนที่พี่นักล่ามืออาชีพไปจัดการในบ้านนั่นแหละนะครับ หนังในช่วงแรกและช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยนะฮะเล่าเรื่องในฟิลิปปินส์ที่แท้จริงแล้วเนี่ยถ่ายทำในประเทศไทยแท้ๆเลยนะครับ และก็พยายามทำให้เป็นฟิลิปปินส์นะฮะในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยดูแล้วมันก็สะดุดตามากๆ หรืออะไรก็ตามนะครับที่เรียกว่า Thailand Only เนี่ยมันก็แทบจะมีอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบาทที่มันผุพังนะฮะไม่เหมาะกับการเดินนะครับหรือสายสัญญาณโทรศัพท์ที่มันพันกันยุ่งเหยิงไปมาบนสายไฟฟ้าเป็นต้นครับซึ่งมันไทยมากๆนะฮะส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้ากองถ่ายเลือกที่มาถ่ายประเทศไทยแบบนี้นะฮะก็น่าจะเขียนบทให้เป็นฉากที่เป็นประเทศไทยไปเลยจะได้จบเรื่องจบราวนะครับ ส่วนตัวเนี่ยดูแล้วก็ไม่ได้ภูมิใจในจุดนี้นะฮะดูแล้วก็รู้สึกอายชาวโลกด้วยซ้ำนะครับ ชอบเอกลักษณ์หนึ่งของความเป็นหนังเกาหลีใต้ก็คือเขาสามารถแสดงหรือถ่ายทอดเอกลักษณ์ของตัวละครออกมาได้ชัดเจนมากๆนะครับใครเป็นตัวดีก็ดีซะเหลือเกินใครเป็นตัวโกงก็โกงซะเหลือเกินครับแสดงออกมาทั้งสีหน้าแววตาหรือไม่ก็ความคิดและการกระทำที่มันเลวตามแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเราแยกความดีความเลวของเรื่องนี้ได้สบายๆครับ แต่ยกเว้นตัวละครนักล่าหน้าสำอางที่เขาใส่อารมณ์ขันเข้าไปเยอะพอสมควรนะฮะก็เลยทำให้ส่วนตัวของผมเองเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยไม่น่าจะมีความเก่งกาจและเป็นนักฆ่าได้ขนาดนั้นครับและก็ยังไม่เชื่อว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมีความเก่งในแบบมืออาชีพได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉากแอคชั่นเนี่ยมันจะใช้มุมกล้องที่แคบมากๆจนแทบเราเนี่ยไม่เห็นลีลาในการแสดงออกแอคชั่นหรือลีลาเตะต่อยสักเท่าไหร่นะฮะและโดยเฉพาะการวิ่งไล่ตามกระโดดขึ้นตึกนู้นไปตึกนี้นะฮะวิ่งเข้าป่าต่อสู้ด้วยมือเปล่ากระโดดลงจากสะพานลงมานะฮะการใช้มีดการใช้ปืนซัดกับคนเป็น10แล้วนะฮะสุดท้ายแล้วก็ยังหล่อเหมือนเดิมเฉยเลยนะครับอันนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้หนังเขาจะไปทางไหนไปทางเครียดหรือทางบันเทิงกันแน่นะครับแต่อย่างน้อยนะฮะสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คือเขาเนี่ยใช้อาวุธแบบง่ายๆในการต่อสู้ได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเล็กๆเข็มฉีดยาอะไรเหล่านี้ดูแล้วมันดุดันใช้ได้เลยครับ หนังเล่นเรื่องของคนที่ถูกมองข้ามนะฮะการเป็นลูกครึ่งแบบพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิดมาไขแล้วก็เอามาทิ้งทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับทางสังคมสักเท่าไหร่เลยนะครับเล่นกับการดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ชีวิตตัวเองนั้นได้ดีขึ้นเล่นกับความกตัญญูและความอกตัญญูครับแสดงการแก้ปัญหาของคนสุดขั้วนะฮะระหว่างคนที่มีอำนาจกับคนที่ไม่มีอะไรเลยครับคนที่มีอำนาจเนี่ยฮะก็จะแก้ปัญหาแบบไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนหรือตายไปนะฮะส่วนคนไม่มีอะไรเลยก็ทำได้แค่ให้มันพ้นไปวันๆแค่นั้นและที่สำคัญที่สุดนะฮะสองคนที่กำลังจะตายเนี่ยมีวิธีการใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างไรบางคนใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะครับบางคนเนี่ยทำทุกอย่างที่ไม่สนใจแม้แต่ชีวิตใครสักคนเพียงเพื่อให้ตัวเองรอดได้เท่านั้นเองครับ กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ The Childe เทพบุตรล่านรกก็เป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญที่ดูแล้วสนุกสนานสามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลายภาคที่สำคัญนะฮะตัวละครนักฆ่าหน้าสำอางเนี่ยยังมีอะไรให้เราค้นหาได้อีกมากเลยทีเดียวครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Childe เทพบุตรล่านรกเอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามช่องและก็กดถูกใจเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ